สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็พอดี อาทิตย์หน้าอาจารย์จะยุ่งมากเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์เลยเนาะอาจารย์ก็เลยต้องรีบมาอัดรายการก่อน เพราะว่ากลัวห่วงว่าแฟนคลับจะบ่น จะเอ่อรอคอยนานนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะอัดทีหนึ่งเนาะมันจะช้า เพราะว่ามีทั้งงานบุญแล้วก็งานงานทางด้าน บี แท็ก ทู นะคะ แล้วก็ยังมีงานในเรื่องของงานงานบุญด้วยนะคะ ก็ติดติดติดกันนะคะ ก็จะกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องของการ แบ่งเวลาเนาะก็รีบมาจัดการก่อนเลยละกันเนาะ <coughs> ก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวก็ฐานรายมือโง่เฮงค่ะ เป็นศาสตร์วิชาที่บอกได้เลยว่ามีธรรมดานานว่างั้นเลยเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นศาสตร์วิชาที่ อ่า ภาคภูมิใจฝุดๆเลยนะคะ ก็คือวิชาดาวนำโชคเลยค่ะ เป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์รู้สึกว่า เปลี่ยนวิถีชีวิตของอาจารย์ได้จริงๆนะคะ แต่คนที่มาเรียนมีข้อแม้นะคะ ต้องขยันค่ะ ขยันทำการบ้านนะคะทำทำเพราะเนื่องจากว่าเราเพิ่งมาเรียนเนาะ เราจะเก็บสถิติได้ก็คือเราจะต้องถอยหลังกลับไปเพื่อหาแนวทางการวิเคราะห์ให้ได้นะคะ เป็นห่วงนักเรียนหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาเรียนเนาะนะคะอ่าสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้สิ่งใดที่เรียนไปแล้วไม่เข้าใจโทรมากิ้งกังหรือไลน์มาถามได้เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ ก็นี่นนนะคะ สนใจเข้ามาเรียนค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นศาสตร์วิชาที่เหมาะกับคนที่มีอายุเยอะแล้ว <laughs> ทำไมล่ะก็ไปทำงานที่ไหนไม่ได้แล้วเขาไม่รับนอกจากจะเป็นนายจ้างเนาะพอเป็นนายจ้างวันหนึ่งเมื่อเราชราภาพอะค่ะอายุอายุอานามเรี่ยวแรงมันก็ถดถอยลงนะเราก็ต้องสนใจศาสตร์นี้เป็นพิเศษเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้อ๋อแล้วก็มีอ่าสุดอ่าไปอ่า การคำอ่าการหาเลขดาวเด่นสามตัวบนสามตัวล่างเนาะ สามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ หาดาวเด่นออกมาหนึ่งตัวแล้วไปดูในสูตรนะคะ บอกได้เลยแม่นมากนะคะ เข้าทุกงวด ฟังนะชา เข้าทุกงวดนะคะ ยกเว้นเบิ้ลหามนะคะ แต่ถ้าพอเรามั่นใจว่างวดนี้น่าจะเบิ้ลหามนะ เช่นหวยสัญจร หวยวันพระ หวยวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ไปดูสูตรสองแทน ไม่อย่างนั้นมีโอกาสพลาดได้นะคะ แล้วก็จะมีเคล็ดลับอีกมากมายในศาสตร์ของ เออ เอ่ออะไรอะที่จะมาเรียนดาวนำโชคจะบ่งบอกว่าวันนี้สิ่งที่จะต้องระวังคือเลขเบิ้ลหามมันจะมีตัวบอกด้วยนะคะอ่ะ ใครสนใจอยากได้เป็นแนวทางก็เข้ามาได้นะคะตอนนี้ลดราคาจาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ ห้าร้อย บาทนะคะอ่าเข้าใจว่าหมดแล้ว <laughs> ไปซุกเอาไว้ <laughs> นะคะแหม ช่างซุกเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปแจก <laughs> เอาไปแจกที่วัดเขากวดท่านใดอยากได้ก็ตามไปละกันนะคะไปร่วมบุญด้วยแล้วก็ได้ปฏิทินด้วยเจออาจารย์ต่ายก็ขอเอาเนาะแต่อาจจะเอาไปไม่เยอะ <laughs> นะคะต้องแบ่งไว้ให้กับ เอฟ ซี เราด้วยนะคะนะแล้วก็ ปฏิทินมีท่านบอกว่าอาจารย์ช่วยดูย้อนหลังให้ดูหน่อยได้ไหมเอ่อช่วงหลังอาจารย์จะไม่ค่อยได้ย้อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปย้อนเอาอีกทีหนึ่งคือช่วงตอนสิ้นปีนะคะอีกทีหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ่อท่านที่มีปฏิทินก็มาดูเอาแล้วกันเพราะว่าเวลามันมีน้อยนะคะเราเราต้องบริหารจัดการกับเวลาให้มากที่สุดเนาะ อย่างวันนี้นะคะอาจารย์ให้เด่นคือห้า สี่ สามนะคะอ่าก็จะไปเข้าที่สอง สี่ หกกับเก้า หนึ่งนะคะแล้วก็เข้าที่ออมสินเลยค่ะสาม ห้า หกนะคะแล้วก็สี่ เก้าเข้าหมดเลยนะดาวเด่นนะคะแล้วก็ส่วนเลขเน้นอาจารย์เข้าที่เลขเน้นเลยค่ะเพราะว่าเป็นปีนี้อาจารย์จะเน้นให้เน้นตัวนี้นะการตัวนี้นะอ่ะก็เน้นให้คือเก้า หนึ่งเต็มๆเลยนะคะแล้วก็เก้า สี่ของออมสินค่ะ จ้ะอ่ะต่อไปค่ะ ติดต่ออาจารย์ต่ายได้ยังไงนี่เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนาะแล้วก็แจ้งข่าวบุญนิดนึงค่ะเพราะว่าเอ่อมีงานบุญด่วนเข้ามาจริงๆอาจารย์ทราบข่าวมาหลายวันแล้วนะคะแต่ว่า จังหวะโอกาสที่เราจะเจอกันค่อนข้างจะน้อยเนาะอาจารย์ก็แจ้งข่าวบุญแล้วกันนะคะ ในวันที่สิบกรกฎาคมนะคะ <coughs> อาจารย์จะ ไปงานบุญนะคะหล่อพระ หลวงปู่ทวดนะคะที่วัดเขากวดแล้วหลวงปู่ทวดแล้วก็พระพุทธโสธรนะคะพระพุทธโสธรเนาะไปประดิษฐานอยู่ที่วัดเขากวดองค์หน้าตักสิบเมตรสูงสิบสี่เมตรนี่นะคะท่านใดอยากร่วมบุญก็เชิญเป็นงานใหญ่แล้วก็ทำเราทำมากันหลายปีมากๆนะคะอาจจะ ที่ชักที่มันช้าล่าช้าไปเนี่ยเหตุผลปัจจัยข้อแรกคือโควิดเข้ามาร่วมด้วยนะคะข้อสองเป็นเรื่องของ ปัจจัยนะคะเพราะว่าเงิน เงินบริจาคมันก็ เนาะไม่เป็นไปตามพละกำลังเนาะประมาณนี้แต่ว่าก็ร่วมกันนะคะเขาก็ก็ค่อยๆทำนะคะก็หลวงพ่อท่านก็ส่งรูปมาให้ดูว่าตอนนี้ทำถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อู้ happy happy นะคะก็ ชื่นใจเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะก็ ใกล้ละใกล้ละอีกนิดหนึ่งนะคะร่วมกันแล้วกันนะเราจะได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันแล้วก็พระพุทธโสธรนะคะ ไม่มีเหตุของคำว่าบังเอิญเนาะเจ้าภาพใหญ่ก็มาร่วมบุญโดยเผอิญตั้งใจว่าจะหล่อพระพุทธโสธร หลวงปู่ พระอาจารย์ พระหลวงพ่อวัดเขากวดก็มีความตั้งใจมาจ้าเอ๋เจอกันก็เลยได้ร่วมหล่อพระกันนะคะก็เป็นมินิหมายที่ ที่เรียกว่ามหัศจรรย์มากๆนะคะก็ร่วมบุญกันละกันเนาะค่ะแล้วก็อยากอยากเข้ามาก็ติดต่อเบอร์นี้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์เนาะ เรามาดูผลงานกันเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวมันเพราะว่าคลิปนี้ใช้เวลาเยอะนะคะอ่ะ เลขดับอุ้ย <laughs> เลขดับล่างนะคะงวดนี้ออกเก้าหนึ่งตุ๊ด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  แสดงว่าดับของเราเอาอยู่นั่นว่างั้นเลยเนาะแล้วก็ดับบนค่ะงวดนี้ออกสี่หกเนาะตุ๊ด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  ออกอ่าหลุดค่ะงวดนี้หลุดก็เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่วิธีการวิเคราะห์กันการวิเคราะห์เลขเด่นเนาะเราจะต้องเข้าไปดูว่า เจ้าไหนหรือของใครที่หลุดน้อยที่สุดให้วิเคราะห์เบอร์นั้นดูอันนั้นนะคะมันมีหลุดมั่งเป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่ของเราหลุดน้อยมากนะคะปีหนึ่งจะหลุดแค่หนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นเองไม่เยอะไปกว่านี้นะคะอ่ะ โอเค เรามาดู เรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะงวดที่แล้วอุ้ยแม่หกตก จริงๆอันนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าหกกับเก้าอาจารย์พูดแล้วเนาะอุ้ยแม่หกหก เดี๋ยวขออนุญาตหยิบก่อน หล่น อาจารย์พูดเสมอนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ แล้วงวดนี้มันก็มาทั้งหกทั้งเก้าเลยเห็นไหมหกบนแล้วอาจารย์ย้ำด้วยนะงวดไหนความน่าจะเป็นว่ามันน่าจะมีทั้งหกทั้งเก้าเนี่ยอาจารย์ก็พูดอยู่นะคะเอางวดนี้ออกทั้งหกบนเก้าล่างเนี่ยเนาะ เนี่ยนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็สามตัวสามตัวบนค่ะก็คือสองสี่หกสองสี่หกมันดูแลทุเรศนะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ดูละมันยังไงยังไงอยู่นี่อ่ะเห็นยังเนาะโอเค โอเคขอวางก่อนนะคะแล้วก็เลขพ่วงเพชรนะคะ ใครจะไม่ดู ข้างล่างก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าเลขวิ่งของเขาเข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจารย์จับตาดูมองหลายรอบแล้วว่าเข้าจริงๆงวดนี้เข้าที่หนึ่งค่ะนะจ๊ะอืม แล้วก็ พอเราได้ดาวเด่นแล้วเรามาดูที่ล็อก ถ้าคนเข้ามาเรียนสูตรหนึ่งอะค่ะสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยอาจารย์จะบอกเลยว่า สี่สี่เด่นนะ จริงไหมอ่าใครว่าไม่จริงไอ้คนที่เรียนมาเถียงอาจารย์ได้เลยนะคะอาจารย์บอกสี่เด่นนะคะอาจารย์ไม่ได้บอกเอาก็คุณหลุดเรียนไปตั้งนานแล้วเอาที่เพิ่งจบไปสิเนาะนะคะอาจารย์ก็บอกว่าสี่เด่นสี่เด่นเนาะ จับตามองสี่นะคะก็ไปดูที่ล็อกสี่ลากลงมาคือสี่สองหกไว้ออกสองสี่หกป๊าดแม่นยังไงแล้วล็อกล็อกสี่เนี่ยมีกี่ตัวเดี๋ยวอาจารย์ดูให้แป๊บหนึ่ง ล็อกสี่มีสิบสามตัวนะคะสิบสามตัวเนาะก็ธรรมดาที่ไหนล่ะนะอ่ะนี่เนาะนะคะ อยากได้แล้วก็ลงใครที่เรียนสูตรหนึ่งอะค่ะจะรู้เลยว่าลงทุนแค่ สามพัน กว่าบาทแต่ว่ากำไรถึง สองหมื่น กว่าบาทเนาะอยู่ที่คุณกล้าเสี่ยงกับเราไหมเท่านั้นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะอุ้ยแม่หกตก ต่อไปค่ะไปที่ทีเลขเด็ดตาทิพย์เดี๋ยวโม้เยอะ <laughs> อ๋อในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะรอบนี้เข้าที่ราศี ธนูเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ราศีพฤษภหกห้าเป็นของออมสินค่ะนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันของ วันอาทิตย์นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ข้างล่างเอ๊ะข้างข้างบนออกสี่หกนะคะส่วนออมสินค่ะสี่เก้าล่างแล้วก็หกห้าหก ห้าหกบนนะอ่ะเรามาดูรอบนี้กันค่ะว่าตัวไหนน่าสนใจนะคะวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์ให้หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าอาจารย์จับได้ไพ่ของเขาว่าสแตงเขาบอกคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะโอบอ้อมอารีนะคะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนและเป็นผู้บริหารจัดการได้อย่างเป็นชั้นเยี่ยมเลยแล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นยำค่ะถ้าถามถึงโชคลาภอาจารย์ว่าเขาน่าจะมีสิทธินะเออนะคะอ่ะลองดูเนาะ ต่อไปค่ะคนวันจันทร์ได้เลขสองศูนย์ สองสอง สองสาม สองเก้าแล้วก็แปดแปดอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Star เขาบอกว่าเจ้าชะตาคนวันจันทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเกิดขึ้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนาะ เรื่องของการงานจันถือว่าโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนหลายๆคนได้อย่างดีเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนมีน้ำใจดีนะคะว่าอย่างนั้นเลยเป็นคนจริงใจเปิดเผยได้ไหมได้นะคะมีโอกาสของการกลับไปทำงานเก่าๆได้ไหมได้นะคะอันนั้นเนาะต่อไปค่ะคนวันอังคาร <laughs> เป็นไรจานเหนื่อย <laughs> นะคะวันอังคารอาจารย์ให้เลขสามห้า สามหก สามแปด เก้าสามแล้วก็เก้าศูนย์อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Magician นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่เก่งฉลาดรอบรู้ทันคนนะคะเป็นถามได้ตอบได้อดุลเอ้ยเอ้ยนะคะเป็นถ้าเป็นหมอดูถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็เป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำในช่วงนี้นะคะรู้ฟ้ารู้ดินไม่รู้ตัวเอง นะคะอย่างนั้นเลยเนาะนะคะต่อไปค่ะคนวันพุธอาจารย์ให้เลขสี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่เก้าแล้วก็แปดศูนย์ได้ไพ่ของคำว่า The Emperor Emperor นะคะหมายความว่าคนวันพุธช่วงนี้จะบวกกับคำว่าภาระหน้าที่ทำอะไรจะไม่ค่อยไว้วางใจใครนะคะจะทำด้วยตัวเองดีที่สุดนะคะถ้าเกิดมอบหมายคนอื่นทำมักจะผิดพลาดหรือไม่ได้ดั่งใจตัวเองนะคะว่างั้นเลยเนาะเป็นคนใจร้อนได้ ใจร้อนได้ไม่ได้ค่ะเป็นคนทะเยอทะยานอยากสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองเนาะประมาณนั้นนะคะนะประมาณนี้เนาะต่อไปคนวันพฤหัสค่ะห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะได้ไพ่โอ้ยรอบนี้มีแต่ไพ่ดีๆตายละ นะคะ Empress เขาบอกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้ก็จะสุขสบายอ้วนท้วมสมบูรณ์นิดนึงนะคะกินจุนะว่างั้นเลยเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจยังเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไปได้ไม่ได้นางจะเป็นคนชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะนะคะทำอย่างนั้นสิทำด้วยประสบการณ์หรือความรู้ความสามารถของเขานั่นเองเนาะต่อไปค่ะคนวัน ศุกร์นะคะหกสี่ หกห้า หกหกเอ๊ะขอโทษค่ะหกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้าจับได้ไพ่ของคำว่า The River เขาบอกว่าช่วงนี้คนวันศุกร์มีเกณฑ์ของการที่จะคิดหรือทำอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะถ้าถามถึงเรื่องงานมีโอกาสของการริเริ่มทำงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะถ้าว่าด้วยของความรักที่ยังโสดอยู่เขาบอกว่ามีโอกาสเจอรักนะคะเลือกให้เป็นนะคะเขาเรียกว่า สวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คนวันศุกร์มองอยู่ณตอนนี้ก็คืออยากสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะนะคะคนวันเสาร์ค่ะคนวันเสาร์รอบนี้น่าสนใจนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปด มีเกณฑ์ของการจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะไปสัมพันธ์เลขบ้านเลขรถให้ดูให้หนักๆดูแน่นๆนะคะมีโอกาสเกิดโชคลาภที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์ของการที่จะไม่ได้ค่อยอยู่กับที่ได้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะแคปหน้าจอกันเนาะ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอโอเคน่าจะทันนะขออนุญาตวางนะคะ โอเคค่ะเนาะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆปังๆมีเงินเยอะๆนะคิดคิดอะไรหวังอะไรสมความปรารถนาค่ะแล้วก็คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะช่วงนี้ทองแพงคิดไม่ไหวอาจารย์ <laughs> เหมือนกันเลยนะคะทองแพงเนาะก็ก็ค่อยสะสมไปนะคะเก็บอะไรนะมีมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทไปตลาดฟาดให้หมดอย่าให้เหลือ <laughs> ไม่ใช่นะคะอ่ะโอเคค่ะคงอาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้องถึงเวลาบ๊ายบายนะคะก็อย่างหนึ่งก็คืออยากให้ช่วยกันกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งช่วยกันนะคะเพราะว่าแล้วก็สะกิดเพื่อนนิดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อนที่ที่ดูรายการของอาจารย์ต่ายสิสุดยอดมากเลยเลขแกเนี่ยโอ้โหเข้าทุกงวดนะคะไม่มีรอบไหนหลุดเลยโอ้ นะคะประมาณนั้น <coughs> ช่วยกันนะคะเพราะว่าณสถานการณ์ และเศรษฐกิจและอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้เรารู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงหรือผันผวนเกิดขึ้นนะคะลองดูแล้วกันเนาะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะและอาจจะต้องบ๊ายบายนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ครั้งต่อไปนะคะอ๋อ อย่าลืมเรื่องบุญนะคะฝากอีกเรื่องหนึ่งเนาะอยากร่วมบุญร่วมกันนะคะแล้วก็อยากให้อาจารย์ตรวจเช็คเบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์ว่า อาจารย์ทำไมหนูเล่นเลขอาจารย์อู้อันนี้อันนี้ต้องพูดเลยมีคนพูดเยอะมากเลยอาจารย์เลขอาจารย์แม่นมากๆเลยแต่หนูเล่นไม่เคยถูกเลยนะบางทีมันมีเกี่ยวในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาสัมพันธ์ร่วมด้วยเนาะก็ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะประมาณนี้เนาะท่านใดอยากได้ก็ให้ท่านใดอยากให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ว่าเอ้เบอร์นี้เป็นยังไงไม่ดียังไงลองดูนะคะเผื่อโชคลาภการเงินของเราจะได้โดดเด่นขึ้นมาเนาะนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักลองให้อาจารย์วิเคราะห์ดูว่าเป็นอย่างไรนะคะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆค่ะ